ไปที่เรื่องของอังกฤษดีกว่า ทรีซาเมย์ก็พยายามที่จะ ออกจากสหภาพยุโรปตาม มติมหาชนนะฮะการทำประชามติชัดเจนว่าคนในสหราชอาณาจักรต้องการออกจาก EU คราวนี้ถ้าจะออกจาก EU เนี่ยแล้วจะผ่านกฎหมายที่จะบังคับให้มันเป็นไปตามนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถหรือไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป ปรึกษาหรือ ผ่านนะผ่านเรื่องการ trigger หรือการกระตุ้นให้ใช้หรือเรียกว่า activate นะฮะ มาตรา 50 ของสนธิสัญญาลิสบอน ต้องผ่านนะฮะและตามรายงานข่าวของ Reuters ก็อย่าถามผมว่า Reuters ทำไมทราบข่าวนี้แต่ Reuters เขาบอกว่าแหล่งข่าวของ Reuters ระบุว่า ศาลสูงในอังกฤษในสหราชอาณาจักรเนี่ยจะวินิจฉัย ว่ามีคือมาความเป็นไปได้สูงนะฮะจากแหล่งข่าวในรัฐของเขาเนี่ย ว่าศาลจะวินิจฉัยเหมือนตามศาลขั้นต้นก็คือว่าถ้าจะ invoke เขาเรียกว่ามาตรา 50 ในสนธิสัญญาลิสบอนนั้นจะต้องทำเรื่องผ่าน สภา ของ สหราชอาณาจักร เรื่องนี้ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าในปีนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าการออกจากสหภาพยุโรปนั้นจะเลื่อนออกไป ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับติดตามชมกันได้ทุกๆวันจะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้